ยกเข้ามาถึงไหมโอ้ศศลักษณ์ยกเก็บได้ด้วยครับแล้วก็โยนกลับมาบอลตกจับเน้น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 ยิงลูกนี้เซฟได้ครับเตะมุมโอ้โหจันทบุรีรอดไป
โอ้
เก็บบอลลงได้ครับ บิโซลี่เป็นเดียนคูครับยกมาหม่งตั้ง อย่างได้อีกทีนึง รัตนกรให้รัตนกรให้แล้วตวัดยิงข้ามคานครับโอ้โหจังหวะยิงของกิเยเม่บิโซลี่
ในช่วงเวลาที่โหมบุกใส่จันทบุรีแบบเต็มสูบเลยนะครับ
ไม่ล้มไปต่อโบเคียจับโอ้โหได้เปรียบได้เปรียบเปิดยัดมาแปะลูก 1-0 เลยครับโอ้โหตัวสำรองกิเยเม่บิโซลี่ บุรีรัมย์ขึ้นนำจันทบุรีครับ
โอ้โหแก้เกมที่เอาอาวุธหนักลงมาเลยนะครับเพราะว่าพอบัวเคียมีคู่หูในแดนหน้าเนี่ยก็ ทำให้ ตัวเขาเองก็สามารถที่จะออกไป ตะลุยบอล
ยิงเลยครับอ้าวโอ้โหโยนมา แม่แกจะยิงครับแต่ว่ามีโกบยงซอกที่มาแทรกตรงนี้แล้วหม่งข้ามคานเฉยเลยครับ